สวัสดีค่ะ Good morning. วันนี้ก็เป็นหลักการเติม ing นะคะหลักการที่หนึ่งนะคะกริยาที่ลงท้ายด้วย e นะคะแล้วก็หน้า e เป็นพยัญชนะ ให้ตัด e ออกก่อนนะคะ ตัด e ออกก่อนแล้วก็เติม ing นะคะเช่น รับนะคะ เป็น lapping นะคะ hate ก็เป็น hating หลักการที่สองนะคะกริยาพยางค์เดียว มีสระเสียงสั้น พยัญชนะสะกดมีตัวเดียว ให้เติมตัวสะกดที่เหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็เติม ing นะคะเช่นนะคะ hit นะคะเป็น hitting นะคะ เติมนะคะ ตัวหลังเหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะคะ run นะคะ เป็น running นะคะ เติม n อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวหลัง ตัวสะกดตัวหลังเติมอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น running stop ก็เป็น stopping ค่ะหลักการที่สามนะคะคำกริยาสองพยางค์ลงเสียงหนักที่พยางค์หลัง ตัวสะกดตัวหลังมีพยัญชนะอีกตัวเดียว มีพยัญชนะตัวเดียว ก็ให้เติมพยัญชนะที่เหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วค่อยเติม ing นะคะเช่น begin นะคะ เป็น beginning นะคะคำกริยาสองพยางค์นะคะ ลงเสียงหนักที่พยางค์หลังนะคะ begin นะคะ เสียงหนักที่พยางค์หลังนะคะพยัญชนะนะคะตัวสะกดตัวหลังมีพยัญชนะตัวเดียวนะคะตัวสะกดตัวหลังมีพยัญชนะตัวเดียวนะคะ ลงเสียงหนักพยางค์หลัง ให้เติมพยัญชนะที่เหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะคะ prefer นะคะ เป็น preferring นะคะหลักการที่สี่นะคะ หลักการเติม ing หลักที่สี่คำกริยาที่ลงท้ายด้วย n นะคะ ด้วย n นะคะ แล้วก็หน้า l มีสระตัวเดียว ให้เติม l นะคะ อีกตัวหนึ่ง แล้วค่อยเติม ing นะคะ ตัวอย่างนะคะ travel นะคะ ก็เป็น traveling นะคะ เติม l อีกตัวหนึ่งนะคะ signal ก็เป็น signaling นะคะ อันนี้ก็ เป็น หลักการ เติม ing นะคะ หลักการเติม ing นะคะ แล้วก็มีเท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ Good morning.